ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ Auto Elite จะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถถังต้นแบบใหม่ล่าสุดจากประเทศไทย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนอนาคตของสงครามยุคใหม่โดยเฉพาะ รถถัง Apocalypse Reaper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการ และกำลังได้รับความสนใจจากทั้งในประเทศและระดับโลก ด้วยดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีขั้นเทพ และอานุภาพการทำลายล้างที่ไม่ธรรมดา Apocalypse Reaper ได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการยุทธศาสตร์ใหม่ของกองทัพไทย ที่ต้องการรถถังที่ไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่ยังฉลาดคล่องตัวและสามารถปรับตัวในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยดิจิทัลและอุปกรณ์รบไร้คนขับ โครงการนี้ใช้เวลากว่า สี่ ปีในการวิจัยและพัฒนาโดยร่วมมือกับวิศวกรระดับแนวหน้าทั้งจากภาครัฐและเอกชน รูปลักษณ์ภายนอกของ Apocalypse Reaper มีความดุดันบึกบึนและโดดเด่นด้วยเส้นสายที่คมกริบและแผงเกราะแบบ modular composite ที่สามารถเสริมเกราะเพิ่มหรือลดน้ำหนักได้ตามภารกิจ ตัวถังถูกออกแบบให้ดูคล้ายหุ่นยนต์รบมากกว่ารถถังแบบดั้งเดิม ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และโดรนสอดแนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Apocalypse Reaper คือป้อมปืนอัตโนมัติขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรรุ่นใหม่ที่สามารถใช้กระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงดันและกระสุน อี เอ็ม พี สำหรับโจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงแบบ เอ ไอ Link ซึ่งทำให้รถถังสามารถเล็งเป้าและยิงได้เองแม้ไม่มีคนขับบังคับอยู่ ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Apocalypse Reaper ใช้ระบบไฮบริดพลังงานคู่ที่ผสมผสานระหว่างดีเซลความเร็วสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ให้พลังขับเคลื่อนสูงถึง สองพัน แรงม้าทำให้รถถังคันนี้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังระดับหนัก ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Active Suspension ที่ใช้เซ็นเซอร์และ เอ ไอ คำนวณแรงกระแทกจากพื้นผิวถนนและสนามรบ ช่วยให้รถสามารถวิ่งผ่านอุปสรรคต่างๆได้อย่างราบรื่น และลดแรงสะเทือนต่อพลประจำรถนอกจากนี้ยังสามารถยกหรือกดตัวถังให้เหมาะสมกับการพรางตัวหรือเล็งเป้าหมายจากมุมต่ำ Apocalypse Reaper ยังมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะอีกมากมาย เช่นระบบป้องกันตนเองแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาได้ในเสี้ยววินาที และระบบสื่อสารเชื่อมต่อแบบ Cyber Shield ที่ปลอดภัยจากการแฮกหรือรบกวนสัญญาณ ภายในรถถังถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย โดยห้องควบคุมใช้หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อม เอช ยู ดี Head Up Display ที่แสดงข้อมูลต่างๆแบบเรียลไทม์ให้กับผู้ควบคุมสามารถสั่งงานด้วยเสียงและเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบแบบ Real Time Battle Network ได้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นกับโดรนเครื่องบินหรือหน่วยรบภาคพื้นดินอื่นๆ อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสามารถในการปฏิบัติการแบบไร้คนขับ Apocalypse Reaper สามารถเข้าสู่โหมด Autonomous หรือ Remote Control ได้ทันทีในกรณีที่ภารกิจมีความเสี่ยงสูง ลดความสูญเสียของบุคลากรได้อย่างมาก ระบบ เอ ไอ ของรถสามารถตัดสินใจเคลื่อนที่ หลบหลีกและเลือกเป้าหมายโจมตีได้เองโดยอิงจากฐานข้อมูลและการเรียนรู้เชิงลึก ในการทดสอบภาคสนามเบื้องต้นรถถัง Apocalypse Reaper สามารถทำลายเป้าหมายได้มากถึง สิบสอง เป้าหมายในเวลาไม่ถึง เก้าสิบ วินาทีทั้งในระยะใกล้และระยะไกลพร้อมหลบการโจมตีจากโดรนติดอาวุธได้อย่างน่าประทับใจ ถือว่าเป็นการแสดงพลังที่ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาจับตามองและสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการส่งออก แม้ Apocalypse Reaper จะถูกออกแบบมาสำหรับกองทัพไทยโดยเฉพาะ แต่ก็มีแผนการผลิตเวอร์ชั่นส่งออกที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของประเทศผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกชนิดของอาวุธ ระบบขับเคลื่อนหรือแม้กระทั่งลายพรางภายนอก ความล้ำหน้าของ Apocalypse Reaper ไม่ได้มีแค่ในแง่ขององค์การรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทยที่ก้าวขึ้นสู่ระดับสากล โดยใช้ทรัพยากรและองค์ความรู้ภายในประเทศเป็นหลัก แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถสร้างสุดยอดยุทโธปกรณ์ที่ตอบโจทย์สงครามอนาคตได้ด้วยตนเอง สำหรับแผนการจัดเข้าประจำการ Apocalypse Reaper จะเริ่มต้นนำร่องในหน่วยรบเฉพาะกิจระดับสูงภายในปลายปี สองพันยี่สิบหก และจะขยายการผลิตในปีถัดไปหากการทดสอบภาคสนามขั้นสุดท้ายเป็นไปตามเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีแผนทดลองใช้ร่วมกับระบบโดรน ยู เอ วี และระบบควบคุมจากดาวเทียมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบผสมผสาน นี่คืออีกก้าวหนึ่งที่น่าตื่นเต้นของวงการยุทโธปกรณ์ไทย Apocalypse Reaper ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือระบบรบอัจฉริยะที่พร้อมเผชิญหน้ากับสนามรบแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นสงครามแบบจู่โจม สงครามเมือง หรือแม้แต่สงครามไซเบอร์ ถ้าคุณชื่นชอบรถถังเทคโนโลยี หรืออนาคตของกองทัพไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากแนวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารไทย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด